เช้านี้ที่วัด ป่าแดงหลวง ใกล้ๆแม่สาย นะนอนที่ ศาลา สบายมาก พี่สุธรรม กำลัง จุดเตาน้ำมันเพื่อทอดไข่เจียว หลังจากต้มไข่ลวกไปแล้ว ต้มกาแฟไปแล้วเมื่อตอนเช้ามืด เป็นยังไงครับ ชำนาญแล้วสิท่าเตาน้ำมันรุ่นนี้ BRS 8 จากจีนแดง ชาวิทซื้อมาประมาณ 1,200 บาท
ใจดีใจดีประหยัดน้ำมัน คุ้มค่า
คุ้มค่ามาก ไปใช้ในทริปอินเดียเหนือมาแล้ว ใช้ง่าย ประหยัดพลังงาน ให้พลังงานสูง
วันนี้มีกับข้าวแล้วซื้อกับข้าวมาจากตลาด
โอ้เมื่อเช้าพี่สุธรรมแวบปั่นจักรยานไปซื้อแกงถุงมา
ภาคเหนือ
แกะกินกัน วันนี้เป้าหมายไปนอนผาหมี ผาฮี ไปรับเครื่องแกงที่แม่สายก่อน ต้องรีบเพ่นเพราะว่าท่าขี้เหล็กเจอโควิดไป9ราย เดี๋ยวจะติดโควิด
วันเมื่อวานตรวจครบ4 ราย 4-5 รายนะเห็น
เหรอ
เมื่อเช้าฟังข่าวไม่ได้ยิน
ไม่ทันฟัง
ข่าวภาษาพื้นเมืองจะวิทย์ไม่ได้ฟังไม่ออก
ครับ เหรอ อ๋อ
ผมฟังออก
ครับพบเห็นชาวพม่าไทยใหญ่อะไร ลักลอบข้าม แดนมาตามช่องทางธรรมชาติกรุณาแจ้งทางการด่วน หุงข้าวด้วย
หุงข้าวด้วย
หม้อ K2 เรียบร้อยแล้วพร้อมจะกินข้าว มื้อเช้า